Give me the thing I make me light it up.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับวันนี้ผมก็จะมาแบบง่ายๆเลยครับวันนี้คือผมจะมาทำ Q&A นะครับ Q&A ครั้งที่หนึ่งของผมครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปมาผมยังไม่เคยทำ Q&A เลยครับแล้วผมก็คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับผมอยากจะถามอะไรผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ถามมาเลยนะครับแล้วผมจะไปตอบในอาทิตย์หน้า ก่อนที่จะถามนะครับ #ถาม My Mesuan นะครับ แล้วใครที่ #ถาม My Mesuan ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ แล้วผมอยากจะฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าไปติดตาม Facebook Fanpage ผม เพราะว่าผมจะลง อะไรเยอะแยะมากมายครับในแฟนเพจ และ คลิปวิดีโอใน YouTube ผมก็จะลงทุกๆอาทิตย์ครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับดูสิครับบรรยากาศข้างหลังผม มันอาจจะเป็นธรรมชาติหน่อยนะครับมันอาจจะไม่เหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะครับเพราะผมชอบสไตล์นี้แหละครับเนี่ยสไตล์ธรรมชาติ ก็มันอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ เอาว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ไว้ผมนะครับแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามผมที่ช่อง My Mesuan นะครับผมจะมีคลิปลงเรื่อยๆตลอดครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ